ยายแพ็คโค มาฉีดยา
อืม อืม โอ้ยหยุดแล้ว
แม่ช่วยจับลูกหน่อย
อืมลูกโอ้ย โบนัสครับ โบนัสครับ โบนัสครับเอ้ยโบนัสครับลูก โอ้ย
จอยจอยจอย
โบนัสครับแป๊บนึงลูก
ตัวอีกข้างก่อนอีกข้างก่อน
เข็มจิ้มไม่เจ็บยาเข้าไปไม่เจ็บ
มือมือมือ
เออลูกมาแป๊บเดียวลูก
จับเลย
โอ้ยครับลูกแป๊บเดียวลูก
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โบนัสครับ โบนัส
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
โอ้โอ้โอ้
อืม
โอ้ โอ้
อืมนิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะจ๊ะ
โบนัสครับ
เรียบร้อยนะครับ ครับ
อืม
เอาไปไปเดินเล่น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  หายแล้ว หายแล้วนะ หายแล้วนะ
โบนัสร้องเลยอ่ะ
หลังจากฉีดยานะครับสองเข็มกับหนึ่งหยอด นิ่งเลย
แม่หิวข้าว
นิ่งเลย ไม่อยากไปแตะเลย กลัวจะเจ็บอู้ยอะไรอะลูก อะไรครับ ยิ้มให้กล้องหน่อยเร็วยิ้มให้กล้องหน่อยสวัสดีครับ ยิ้มหวานหวานหน่อยยิ้มหวานหวานหน่อยอ่ะยิ้มหวานหวานหน่อย
แจ๊บอ่ะแจ๊บอ่ะ
อ่ะยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวานหน่อยอ่ะยิ้มหวานหวานหน่อยอ่ะยิ้มหวานหวานหน่อยครับ ยิ้มหวานหวานหน่อยครับ ยิ้มหวานหวานหน่อยครับ ยิ้มหวานหวานหน่อยครับอ่ะเด็กกระบุยบุยบุย ยิ้มหวานหวานหน่อยครับอ่ะยิ้มหวานหวานหน่อยสิครับ อ่ะยิ้มหวานหวานหน่อยสิครับ ยิ้มหวานหวานหน่อยสิครับ